ส่วนผู้ประกอบการที่จังหวัดสระแก้วอย่าง เดลี่ฟาร์ม นะคะเป็นผู้ผลิตสินค้าโอท็อปจากจังหวัดสระแก้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์นะคะที่นักท่องเที่ยวและลูกค้าชาวกัมพูชาไม่สามารถเดินทางเข้ามาซื้อสินค้าได้ก็ต้องมีการเร่งปรับกลยุทธ์หันสู่ตลาดออนไลน์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เก็บรักษาได้นานขึ้นค่ะ เมลอนหวานๆนะคะและมะเขือเทศลูกโตๆที่หลายคนเคยซื้อติดไม้ติดมือกลับจากจังหวัดสระแก้วก็บางท่านก็อาจจะคุ้นเคยนะคะว่ามาจากที่นี่แหละค่ะ เดลี่ฟาร์ม หนึ่งในฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่ขึ้นชื่อของพื้นที่นี้ค่ะโดยฟาร์มแห่งนี้ยึดแนวทางปลูกพืชแบบอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งในระบบโรงเรือนแล้วแล้วก็การดูแลอย่างใกล้ชิดในทุกขั้นตอนนะคะ โดยเดิมที เดลี่ฟาร์ม เนี่ยเริ่มจากการปลูกเมลอนสายพันธุ์ต่างๆอย่างเช่นไดโกจิ อาซาฮี สีทอง ดับเบิลกรีน ญี่ปุ่น และมิซึกิ ก่อนที่จะสลับมาปลูกกับมะเขือเทศเพื่อที่จะพักหน้าดินซึ่งกลับให้ผลผลิตคุณภาพดีค่ะจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของฟาร์มปัจจุบันนี้นะคะทางเดลี่ฟาร์มก็จะมีทั้งมะเขือเทศพันธุ์เชิงพาณิชย์อย่างเช่นโซลารีโน คิงฟิชเชอร์ อามาริสา และฟาวิโอรวมถึงการทดลองปลูกสายพันธุ์ใหม่จากภาคเอกชนอีกกว่า แปด สายพันธุ์ ถึงแม้ฟาร์มจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากปัญหาการส่งออกแต่ก็กลับเจอผลกระทบจากยอดขายที่ตกลงอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงที่นำสินค้าออกบูธในงานต่างๆค่ะซึ่งเคยมีลูกค้าหลักกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวและชาวกัมพูชาที่ข้ามแดนมาจับจ่ายใช้สอยแต่ขณะนี้ไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้ก็เลยทำให้รายได้ของฟาร์มลดลงอย่างเห็นได้ชัด และด้วยข้อจำกัดของพืชผลสดที่ต้องขายภายในระยะเวลาอันสั้นค่ะทาง เดลี่ฟาร์ม ก็เลยเดินหน้าปรับตัวพัฒนาแนวทางแปรรูปผลผลิตให้เก็บรักษาได้นานขึ้นพร้อมกับขยายช่องทางการขายผ่านระบบออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้มากขึ้นนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้วและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในการส่งเสริมสินค้าโอท็อปของท้องถิ่นรวมถึงการรวมกลุ่มผู้ประกอบการนำสินค้าออกบูธในศูนย์การค้าและงานเทศกาลต่างๆเพื่อเปิดตลาดใหม่และยกระดับสินค้าเกษตรอินทรีย์ของชาวสระแก้วให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างยั่งยืนค่ะ
ว่ามันก็จะแย่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราเป็นเกษตรกร ในแง่ของชายแดนเนี่ยก็คือดีมากเพราะไม่งั้นไม่มีลูกค้าคือหายไปเยอะเลยอะค่ะก็ต้อง เอ่ออย่างของเราเป็นโอท็อปอะค่ะทางพัฒนาชุมชนหรือว่าอย่างพาณิชย์หรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีสอนเรื่องออนไลน์ค่ะก็พยายามเรียนรู้เรื่องออนไลน์ TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามค้าขายออนไลน์ให้มากขึ้น แต่ว่าสำคัญก็คือ ต้องมีงานอย่างเงี้ยค่ะทำให้ให้เราได้เอาสินค้าออกมาขายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ